สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดสาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีพี่หมอแคนแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับเมื่อนี้อยู่กันที่ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศหลังหันครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศก่อนทำการแสดง นะครับโอ้
เอานี่เขาว่างไว้ในศาสตร์เขาบ่กินอ่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
เฮ็ดหยังเด้อ
สวัสดีครับ
รับจอบบ่
ฮะ
รับจอบบ่ครับ
นั่งนอนอยู่
โอ้นี่อาชีพเสริมเด้อนี่ครับพี่น้อง
เสริมจะได้อาชีพหลักอาชีพหลักเลยเท่านี้ล่ะ
อาชีพ แม่นบ่ครับ
อาชีพหมอลำคืออาชีพเสริม
อ๋อ
อืมแต่ว่าอาชีพหลักคือนวด
เอออาจารย์เราไปเรียนจบมาจากวัดโพวัดแจ้งบ่ได้พี่น้อง
โอ้ย
อืมมีใบประกาศนียบัตรบ่ครับ
นี่แหละเนาะ
มีทุกอย่างเบิ่งเบิ่งวิธีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง
อือหือนี่นี่ โอ้ ตลกไหมบ่นี่ นอนอยู่
จันลอยวันแม่นชั่ว
จันร้อย จันร้อยมันแม่นชั่วจันร้อยจะมาหยัง อ่ะ บ้งเจ้าบ่มีงานบ่เจ้ามาหยังนี่
บ่บ่มันบ่
โอ้
ก็มีซุมื้อละมีงานแล้ว ต้องหาขายรถมือสอง
บ่ หาใครรู้มือสองงานหลัก อืม โอ
ขายรถมือส้องยึดรถมือหนึ่งก่อน
อืม
ได้ยินข่าวบอกติ๊กว่าส่งงวดเลยสิมาเอารถมา
ฮะ
ยินข่าวบอกติ๊กว่าส่งงวดรถ
เสียใจเขายึดตั้งแต่โควิดแล้วรถข่อย <laughs> อืม เอา อะไรก็อาจารย์ อาจารย์ติ๊บอาจารย์ติ๊บพี่น้องครับอาจารย์กระติ๊บครับมือเบียดครับผม เอ้า คือว่าไพ่เบียดเปียงไพ่ตัว ไอ้ติ๊บ เปียงเพียงไพ่ตัวคือไพ่คือว่าบ่ไพ่เบียด เออเออเออ เอาเอาเอา นี่ โอ้ ผู้ใดอยากใช้บริการพี่น้องครับมาเต้นไม่เมื่อยนะครับ อันเพราะนั้นเราบ่ได้ออกฉากกับมาหาเราเด้อพี่น้องเด้อ ครับสมงบ่แพงดอกพี่น้องครับ
อยากอยากเล่ออยากเยี่ยมเล่อได้เลยสดได้เลย
อ่านี่ครับโอ
ให้มันออก้
ยคัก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 เอา
ว่า มันไหลลมจาก
อ่ะ
นะ
บ่รบกวนครับอาจารย์เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่บรรยากาศของเฮา นะครับนี่หลังเต็นท์นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งเทิงเวทีพี่น้องครับ บรรยากาศไปถึงไหนแล้ว ปั๊บแน่ บรรยากาศบนเวทีครับตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่นะครับทีมงานนักดนตรีเราก็ติดตั้งแล้ว นะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ยังล่ะเป็นตะวินเถอะ ฮะ คือเป็นตะมุน อันเนี้ยหมุนป่ะเนี่ย อืม ครับผมพี่น้องเข้ากลับมาแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ เมื่อนี้ครับ ได้ข่าวว่าแต่เฉพาะตัวที่ บัตรแข็งนี่ก็ประมาณ สองพัน คนนะพี่น้องเนาะ
มีแห้งสิออกแล้ว
พี่น้องครับมื้อแรกนี่รับรองอาญะเลยครับพี่น้องครับ
ใส่แว่นใส่หยาก
นี่ครับ โอ้มันหมุนได้อีหลีตัวนี้
เป็นมึงเนาะมึงต้อง
ได้บังดู
ใส่สามมือแล้วยังหัวต้องหูนะว่าผมได้
กดโทษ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 
จะเมาใช่แล้ว
โอ้โทษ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 
แค่ที่กับเมา
โอ้ โอ้โทษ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  โอ้
ไอ้เหี้ย
ฮะ โอ้ มันหมุนได้อีหลีตัวล่ะ โอ้ ครับนี่ครับพี่น้องเฮาก็มา กันหลากหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้กล่องคือบริษัทแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับจากเสี่ยอาร์มไทยรถแห่นะครับพี่น้องครับผม มาไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศ
มัดไปเรื่อยๆนะเป็นเส้นนะนะ
อันนี้เป็นเซน
มัดไปเลยทุกวัน
เอียงเป็นเซนครับผม
มัดไปหน่อย จอจอครับ
จอนะครับ อันนี้
มัดไปหน่อย
เวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ตุ้ยครับ
ผมหมดทราบครับผมโมเดลที่ครับ อ้าวกับผมอยู่แผนกทีมจอไหม
ครับผมผมขอโทษครับที่ผมถามผิดครับอ่าจอเสร็จจอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แอนต้องถามไหม โอ้ยเสร็จตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมครับไวมากนะครับใช้บุคคลบุคลากรเท่าไหร่ครับผม
อ่าสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคนนี่กว่าเท่าไหร่ครับผม
อ่ากว่านิดๆหย่อนๆสิบสี่
นิดนิดหย่อนๆเท่าไหร่ครับผม อ่านั่นนะจะตอบที่ได้แรกก็ไม่ได้ติดเลย
เอากะกะบ่ได้คิดว่าที่สอบมันนี่แหม กะสิบสิบหย่อนๆกะสิบว่าสิบเอ็ดสิบสองกะเดาไปตัว
ครับผม
คิดว่าประมาณนี้แหละครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ พวกนี้เพื่อนขับมาเห็นมาตลอดเลยเนี่ย
เราบ่ได้ครับเรานั่งกันสำล้อมา
แม่นบ่ บอสนี่แม่เห็นเห็นแล้วมาทุกงานเลยดิ
โอ้ยเนี่ยทีมจอข่อยครับ
เตี้ยครับโอ้ ทีมงานเจ้าเตี้ย
ห้าบาท
โอ้ยตายแล้วห้าบาทสิบบาทก็เอาเนาะ
ได้ <coughs> ที่ฝากอีกเด้อ
ครับ
ได้ฝากผู้หนึ่งอยู่ให้เบิ่งแหน่เสียเอาเราไปเรียนนำ
ผู้ใดครับ
ตลกกับพ่อใหญ่สัน
ฮะ
พ่อใหญ่สัน
อ๋อไอ้ผู้ตัวสูงนั่นบ่
งาน
อืม
เดี๋ยวสิบอกมุกมุกนี่ห้าพากันหัวขี้แตกขี้แตก
แล้วอยู่ไสเดี๋ยวนี้
พากันเรียนมึงก่อน
บ่แม่นดิเราบ่เห็นเราเห็นข่อยเราแล่นหนีเด้ซุมื้อนี้ถ้าเป็นจังได๋
พาพากันหัวขวัญมื้อนั้นเรียนโอ้ยมุกนี่ห้าแน่นอน
เราเห็นผมเราเห็นผมเราแล่นหนีไหม
บอกเลยว่าห้าขี้แตกขี้แตนแน่นอนถ้าเห็น
เราอยากเราได้ออกกล้องไหม
เล่นมุกนี่ถ้าเล่นมุกนี่ห้าขี้แตกเลย
เชื่อบ่ซัวสิติดตัวสิติดต่อเราได้นี่ใช้เวลานานได้
แต่แม่งความเราบ่มักนะ
แม่น
ถ้าเราเป็นเรามักเราก็เป็นแต่โดนแล้ว
บาดนี้
มักทางนี้
ถ้าเกิดว่าเราปึงปังกันมาเราสิมักเลยเด้ ถ้าเราเป็น
เราเราอยู่มานี่จักแม่นจักปีวงการนี่มาหลายปีแล้ว
ครับผม
นั่นแหละตามนั้น
อืม ครับดีนะพี่น้องครับบรรยากาศ
ลูกหลานก็มาหลายเนี่ย
นะ
ลูกหลานก็คือตาหักกับลูกหลานตั้งที่ดู
พาไปสัมผัสวะ
บอแล้วแล้วแต่เจ้าแล้ว
อืม
ไปหาลูกฮักเมียแม่
ฮะ
ไปหาลูกฮักเมียข่อยผู้เดียวแม่
ครับ
ผมว่าแม่นอันผู้ถือกล้องอยู่แม่
ผม โอ้ยผมเองที่หนึ่งเด้อผมผมได้รางวัลดีเด่นเลย
ข้าพเจ้า เขาให้สู้สาหานิ้วมันผู้ใหญ่นั่น
ฮะ
คือส
ผมลูกเสียสำรอง ครับผม
พี่น้องว่าหยอกว่านัวความจริงนะพี่น้อง
ครับ โอ้ นี่ครับลูกๆหลานๆเขากลับมาเบิ่งอนาคตสิมาเป็นหมอลำนี่เนาะ เห็นบ่ลูก นี่อนาคตสิมาเป็นหมอลำ นี่เพิ่นว่า
ขนาดยางมันยังยางเพี้ยนอย่างนี้สิว่าจังไหนเนาะ
ฮะ
ถ้าแต่แต่น่าสิลองม่วนนี่เด้
เป็นบ่
ผู้เสือขาวเนี่ย
อีหลานร้องเพลงเป็นบ่ลูก
ผู้เสือเขียวเนี่ยเป็นตลอดเพลง
ร้องเพลงเป็นบ่ ผู้ใดร้องเพลงม่วนเอา มานี่ผู้ใดร้องเพลงม่วนมานี่มานี่มานี่เออมานี่อีหลานมานี่มานี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โดดลงไปที่ล่ะ โดดลงไปเออ
อีหลานร้องเพลงม่วนบ่ลูก เขาว่าอันเขาเจ้าว่าอีหลาเป็นเป็นนักร้องเตี้ย แม่นบ่เอ็นร้องเพลงให้พ่อฟังแหน่ เอ้าคือว่าอีหลาสิมาออดิชั่นบ่แม่นแต่ ฮะ แม่นบ่ ผู้ใดสิมาออดิชั่นก่อ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงแน่นี่แน่นี่ มี เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงว่าหนูบ่ พี่อุ๋งอิง หนูเป็น เอฟ ซี ผู้ใดในวงลูก หนูรู้จักพี่อุ๋งอิงไหม อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไง เออ เอาหนูรู้จักพี่อุ๋งอิงไหม รู้จักดีเลยใช่ไหมลูก โอ้ยพี่พี่อุ๋งอิงน่ารักมากเลยนะ ครับ วงวงวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่อีหลาหูจักไผแน่ลูก ผู้ใดนะก่อน เมื่อกี้เห็นบอกพี่ฮักแพงบ่ พี่ฮักแพงแล้วก็ใครอีกนะ พี่ฟ้าใสแล้วก็พี่เดียบ่โอ้ นี่นี่เอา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  ข้าเจ้าหูจักอ่า ข้าเจ้าเป็น เอฟ ซี น้องฮักแพงอุ๋งอิงฟ้าใสพี่เดียนี่
ผู้ใดว่า
นี่
คนไหน
นี่เขารู้จักเลยเนี่ยสามคน
รู้จักจริงเหรอลูก
เอ้าถามเลยรู้จัก
ผู้ใจดีดิ
อืม
เป็นต้องไปออดิชั่นคนไหนไปออดิชั่นเนี่ย
ฮะ
อีลาอีลาอีลามันนางหลาย
อันผู้ใดร้องเพลงมวนในสามคนนี้ผู้ใดร้องเพลงมวน
อีลามันนางหลายจนพักขึ้นหัวลูก
เออ บอกผู้ใดร้องเพลงมวนนี่สามคนนี่เอา
หลังจากกันได้
เออ โอ้นี่ร้องเพลงมวนนี่เบิ่งแล้ว นี่ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้ว
จ้าเอาก็สวยตาม
สวัสดีครับ
นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
แม่แม่เจ้าภาพแล้วนี่
แม่เจ้าภาพใหญ่
แม่จะ แม่เจ้าภาพ
ใหญ่แห้ง
แม่นค่ะใหญ่ค่ะ
เมื่อนี้สีเรียนตลกออกบ่เนาะบัดนี้
อ่าพ่อแม่เจ้าภาพใหญ่เฝ้าเหรียญเฝ้า
แม่เจ้าภาพใหญ่ ครับเมื่อนี้ฟาดอย่างเดียว
ฟาดอย่างเดียวค่ะจวดจาดฟาดบึ้มเลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
อ๋อเมื่อเช้านี้ค่ะอันนี้มาดามมาดามของแท้ค่ะ
นี่ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตครับ
ที่ว่ามาดาม
ได้ค่ะ
นี่
ตามนั้นเอาตามนั้นบส
อ้าว
แม่เจ้าภาพ
พ่อกับมีผัวฝรั่งแกสิเว่าหยังเก่งแท้เนาะก็ยังว่าแม่มาดาม
มาแล้ว ครับเมื่อนี้กันเมื่อนี้ เห็นผมจังซี่นี่ขึ้นเวทีจำผมได้บ่นอนนี่
โอ้ยอันอันงวกเบิ่งแม่ได้เด้อล่ะลูก
ครับผมจึงว่ากี้ครับผม
จ้า โอ้พี่พี่
บาดเดี๋ยวผมสิ ผมสิถามนี่บาดเนี่ย
อ่าบัดนี้ว่าจังไหนคะ
บางเรื่องนี่ยินมา อันเขาจะว่าเวทีที่น้อยแท้แม่นบ่
มาแมนแมนค่ะ
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่เป็นอย่างนี้
อ่าจากจากหลาย ๆ เสียงบอกว่าเวทีขึ้นหน่อยแท้
เวทีกันแบบเป็นอะไรบาดเนี่ย
เป็นไงครับ
อ่ะ
โอ
บ่อย้ฟังเอา
ยเฮ็ดอาดลาดอยู่บาทนี่ ยาวเฮ็ดอาดลาดทั้งใหญ่ทั้งยาวบาดนี้แม่
อีหยังไงเงา
อันอันเวทีจ้าแล้วจ้าบาด
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับกันนะครับ
บ่ได้เห็นใหญ่เห็นยาวกัน
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องครับ
อ่าแม่นเฮาก็
เดี๋ยว อี พี สองครับพูดคุยกับคุณแม่เจ้าภาพครับผม
เบิ่งบัตรเบิ่งเอา
ผู้ได้รับชมคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแรงความเชื่อไปในความขยายมีครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เฮ็ดงาม